นั่งลงลูกตูปวดขี้
น้องกรีนจะไหว้เจ้าแล้วนะคะ เอาไหว้ลูกเร็ว
อ่ะจ้าก่อนจ้าจ้าไหว้จ้าไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อน หนูไหว้ก่อนไหว้ก่อนเร็ว
ทูจ้าก่อนลูกเร็ว
จ้าก่อนสิ ดูจ้าก่อน
พี่จ้าว่าเลย
เดี๋ยวนะอ่ะมาทูจ้าก่อน
เอาไหว้เร็วไหว้จ้าเร็วน้องแก้มไปไหว้กันสิเขาจะไหว้
จ้าก่อนนะอ่ะจ้าที่ลูกจ้า ย่อด้วยดิลูกจ้าดิ
จ้า
จ้าค่ะเร็วจ้าเร็ว
นี่หนูแก้มสอนให้น้องนั่งยองๆอย่างเงี้ย นั่งลง
อ่าไหว้จ้ะ
อุ้ยระวังทิ่มตา พระไหว้พระดิลูกไหว้พระ
เหมือนจับปูใส่กระด้งไงก็ไม่รู้
อย่าเขี่ยบุหรี่เล่น นี่ไปแล้ว
เสร็จย่างปะ ไหว้ก่อนเอาไหว้
ขออธิษฐานอยู่นะคะ
อืม